สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำวอลแห่งนาเกลืออยู่กับผมบูดี้ซังนะฮะเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปเลยนะฮะ คือเมื่อวานขับรถเลยตั้งใจจะมาอัดคลิปวันนี้แทนนะฮะอัดคลิปเสร็จก็ลงเลยนะฮะ คำเตือนสำหรับผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหวอาจจะมีบางคำพูดที่ไม่เข้าหูขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะฮะ ทำคลิปนี้สำหรับ แนะนำแนวทางให้กับอันดับที่ต่ำกว่าผมนะครับผม คือคลิปผมไม่เหมาะกับคนที่มีจิตใจอ่อนไหวสำหรับเกมนี้นะ <laughs> เมื่อวานขับรถไปรับน้องที่นครสวรรค์มานะฮะ มาครับเราจะพาไปไต่อารีนากันอีกเช่นเคย ว้า จัดทีมแบบนี้ดีนะ เจอจัสติส ทุกคน F91 นี่ใช้ดีมากเลยนะป่วนคู่ต่อสู้ได้มากเลยนะ เป็นตัวหลักของผมเลยนะจะบอกให้ ใช่ล่ะ ตัวหลักที่ป่วนมากเลยมังกรนี่เป็นตัวหลักเลยนะฮะ เมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้ตีเลยนะถึง 10 โมงเช้านะผมนอนตื่น 10 โมงเช้าแล้วไม่ได้ตีเลยนะเด้งมาจะเกือบ 3,000 แล้ว นี่อัดเสร็จก็ลงเลยนะไหนละเม ใครมีเมก็ควรอัพ6ดาวไว้นะฮะ6ดาวกับ4ดาวใช้งานดีมากนะต่างกันมากเลยนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่อัพนะ พอดีเพื่อนในกลุ่มเขาก็แนะนำมาอัพ6ดาวก็เห็นผลต่างนะตั้งแต่อัพมานะทุกคน ไปฮะเราไปลุยกัน มังกรผมไม่โดนอะไรตายเนี่ย โดนอะไรเนี่ย มังกรนี่เป็นตัวหลักกับผมเลยนะ F91 เนี่ย คือมังกรผมท่าเต็มทั้งสองท่านะเป็นตัวหลักที่ใช้สู้ได้นะฮะจุกดีนะ โอ้ยเกลียดดิปกติโอ้ยเครื่องนี้มันรูดไม่ได้ปกติเจอทีมแบบนี้ผมจะใช้รูดนะ โอ้ยเกลียดแดด F91 แล้วใช้อะไรดีอะไม่มั่นใจเลยนะกลัวโดนสะท้อนตายหมดไง นี่ไงฮะเฮ้ยไม่ได้ดีกว่าโดนไล่ตามนี่ว่า ใช่ไหม ลดป้องกันโอ้ย ไอ้นี่มันโดนไล่ตามเนี่ยโอ้จำ skill ไม่หมดนะทุกคน <laughs> จำ skill ได้ไม่หมดนะโอ้ยเอายังไงดีวะ หรือจะลองรูดอ่ะเดี๋ยวผมจะลองรูดดูนะทุกคนนะ ถ้ารูดพลาดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะมันรูดไม่ได้อะมาเดี๋ยวลองรูดให้ทุกคนดูเครื่องนี้มันลำบากนะ มาครับเดี๋ยวจะลองรูดให้ดูนะนี่ ผมใช้ รูดอะไร ทีมเดิมนะปรับเปลี่ยนออกนะ ผมจะใช้เลดเฟรมกล้ามโตนะไอ้กล้ามโตเรา บ้าพลัง เอาไหนเราจะใช้ตัวไหนลืมหมดแล้วมั่วหมดแล้ว ก๊อต คิดว่าจะอัพก๊อตดาวม่วงอยู่นะเรียว skill stun นะทุกคนนะโอ้ผมไม่อยาก กลัวมันโหลดไม่ได้กลัวมันดึงไม่ได้ไงมันชอบติดติดขัดขัดไงเวลาดึงกับไอ้ตัวเนี้ย มาฮะเผื่อมันดึงได้เนาะ ก็ขอให้รูดได้แล้วกันฮะงั้นเราก็เสร็จอ่ะ ดูให้ผู้ชมดูหน่อยสิลูก เอออย่างนี้ก็ได้ปะ ปึ๊บ เฮ้ยนิวอ้วนอย่านิวไปเร่งไปฮะนี่ฮะดีนะยังมันรูดติดได้ไง ให้ทุกคนได้ดูวิชารูดฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเอานะทุกคนมันแล้วแต่ทีมเรานะแล้วก็ตัวที่มันโจมตีทะลวงไง อะไรเนี่ย turn A ผมถังเต็ม2ท่าเลยนะถ้ามัน ulti ช้าอย่างเลยอะ เอทำไมมันไม่รูดยาววะ <laughs> ทำไมไม่รู้ป่ะมันติดอะไร ทำไมไม่รู้ป่ะ <laughs> ปกติไอ้กล้ามโตรูดนี่หายไปทุกตัวแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังดีตัวทำ damage ตายหมดแล้วนะ <laughs> เอ้ โอ้มันเบาจังเลยวะ <laughs> หรือว่าต้องใช้โดมอนเนาะนะครับเนาะ โหรู้สึกว่าเบาเหลือเกินรู้สึกว่าเบาเหลือเกิน ปกติ ulti ทีสองล่างก็สองทีตายเรียบร้อย โอ้ก็จะตายเหนื่อยเลย <laughs> นี่แน่ นี่แน่ นี่ดูจะเด้งมาเกือบ 3,000 นะ ตื่นสาย 10 โมงนะทุกคน แล้วมานั่งไหล ต้องมานั่งไต่กลับไปใหม่ฮะ เป็นยังไงฮะ เราก็ปรับเปลี่ยนตามทีมที่เรามีอยู่นะ แต่ทีมนี้มันเป็นทีมรุ่นดั้งเดิมผมอยู่แล้วไง ผมก็ปรับเปลี่ยนออก เอาตัวที่มันตีทะลุเข้ามาแทนนะ โอ้ อย่างนี้ก็รูดได้นะ แต่เราจะไม่รูดนะฮะ ใช้รีแพร์สับเอานะ สับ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  สับสับสับ F91 ไปไหนละ ไปฮะ ลุย เฮ้ย ผมจัดทีมผิดปะวะ <laughs> ผมไม่ใส่โชกุน เอ้ย ไม่เป็นไร ปกติต้องใส่เมย์ไง ปกติต้องใส่เมย์บาเอลมันก็จะมาตีฟันเมย์ก่อนนะ ใช่ไหมวะ บาเอลก็มาฟันเมย์ก่อนนะ กลัวโดนสะท้อนตายหมดอย่างเดียวเนี่ย ฟันรีแพ้เออ เดทตายแล้วไม่กลัวแล้ว อุ้ยบาเอลไม่ตายนี่หว่า งานงอกครับทุกคน <laughs> นึกว่าบาเอลตายโอ้มันฟันหายแน่เลย เอ้าโดนสตันอีก โอ้ยเรียบร้อยเลย ว่าแล้วไง โอ้ย เอาใหม่ฮะ ทีมนี้แก้ไม่ยากนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เฮ้ยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม